หม้อแปลงระเบิดนะครับ นี่ครับหลายจุดเลยครับนี่ ดูเลยครับหลายจุดเลยครับผมตอนนี้ เกิดเหตุระเบิดแล้วนะครับ ไฟกำลังลุกท่วมเลยครับ ตอนนี้หลายจุดเลยครับผม หม้อแปลงระเบิดนะครับ นี่ครับหลายจุดเลยครับนี่ ดูเลยครับหลายจุดเลยครับผมตอนนี้ หมดเลยครับ พัทยาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับทุกเสาเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ ไฟกำลังลุกท่วมนะครับกำลังจะลามไปตัวอาคารนะครับ ครับตอนนี้เหตุเกิดบริเวณ เทพประสิทธิ์ซอย 7นะครับผมแล้วก็เทพประสิทธิ์ซอย 5นะครับ กำลังรอเจ้าหน้าที่นะครับดับเพลิง ธนาคารตรวจสอบนะครับ กำลังลุกลามไปตัวอาคารแล้วครับอันนี้ เจ้าที่ดับเพลิงยังมาไม่ถึงที่เกิดเหตุนะครับ
งานวินยนต์ครับ
อันนี้ก็ลุกลามมายัง มิตรยนต์แล้วนะครับ
รถแม่งมาคันเดียว
ดับเพลิงอะไร เนี่ยต้นนี้แรงกว่า
เกิดเหตุระเบิดแล้วนะครับ
ขาดแรงสูงขาด แรงสูงขาดแล้ว ไอ้เหี้ยไปก่อนไอ้เหี้ยแรงสูง ไหน แรงสูงขาด
วันนี้ไฟจะลุกท่วมตัวอาคารนะครับผม
ร้อยฟิวระเบิดแล้ว
รถดับเพลิงมาแล้วมาถึงแล้ว ควรจะลุกลามไปยังตึกอาคาร ข้างหน้านะครับ ส่วนสาเหตุนี้น่าจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรนะครับหม้อแปลงระเบิด เบื้องต้นนะครับ สายฐานเบื้องต้น ตอนนี้ลุกลามดับท่วม เกือบทั่วซอยแล้วฝั่งนี้ดับไปแล้วนะครับฝั่งเทพซอยกอไผ่ดับไปแล้วแถบหนึ่งนะฮะ หมดเลยครับตอนนี้ ไฟฟ้าแรงสูงทั้งเส้นบนเส้นล่างนะครับ ตอนนี้กำลัง ลุกลามไปติด ยังตัวอาคารนะครับตัวอาคาร อาคารร้างนะครับไม่มีผู้พักอยู่อาศัยนะครับ นี่เจ้าที่ก็กำลังระดมกำลังนะครับ ฉีดน้ำสกัด ต้นเพลิงนะครับ
Ich sehe jetzt noch warum. Ich hatte ja vor ein paar Tagen.